เป็นที่เรียบร้อยมารีวิวกันดีกว่านะครับ วันนี้สำหรับ Doctor Stone Science Future นะครับ หรือว่า Doctor Stone Season สี่ ตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองนี้ก็ยังคงชิลๆเรื่อยๆบนเรือนะครับ ยังคง ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเอาแบบตามตรงเลยอะเอาแบบไม่อวยนี่คือแบบ เรื่อยเฉื่อยมากเลยนะฮะ แล้วก็เดินเรื่องได้ช้ามาก ดูไปแม่งแอบจะหลับอยู่เหมือนกันนะ ผมดูดึกด้วยไงห้าทุ่ม เนื้อเรื่องนี้มันเดินช่วงท้ายนิดๆหน่อยๆเองนะครับ หลังจากจับทิศทางได้ของเรือว่ากำลังจะไปทางไหนอะไรยังไง เอาแหละ ถึงฝั่งแล้ว เจอแผ่นดินใหญ่แล้ว อะไรกันเนี่ยบทจะ time skip ก็ time skip กันไวมากเลยนะ บทจะเฉื่อยก็แบบไม่ค่อยมีอะไรบ้างเลยครับ ตอนนี้จะเป็นไฮไลท์น่าจะเป็นการที่ ฟองซัวทำค็อกเทลให้กับลูกเรือกินนี่แหละครับ แล้วไม่ได้มีค็อกเทลเดียวเลยนะทำหลายอย่างด้วยนะครับ ใครเหมาะกับใครแอลกอฮอล์เด็กกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โตหน่อยก็ได้กินแอลกอฮอล์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ กินเบียร์กันสนุกสนานแบบชิลๆเรื่อยเปื่อย โอ้ตอนนี้ถ้าให้ผมนี่เฉยมากเลยนะ อย่างตอนแรกผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะงานภาพซีซั่นนี้มันรู้สึกว่า ภาพมันชัดขึ้นอะไรขึ้น ยังมีความ hype ไหม ได้กลับมาดูอีกครั้งอะไรเงี้ยโอ้ตอนนี้ขี้เหร่เลยถ้าสำหรับผมนะ ไม่ชอบเลยเกือบหลับเหมือนกัน <laughs> ขออภัยด้วยนะสำหรับแฟนๆ Doctor Stone พูดแบบตามตรงไง มันยังไม่ถึงเรื่องราวเข้มข้นของ part แรกของซีซั่นสุดท้ายนะ ก็ต้องว่ากันตามนั้นเป็นตอนที่จะหลับเอาไปสักคะแนนนะ สี่คะแนนแล้วกันเต็มสิบ <laughs> สำหรับผมนะ สำหรับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงจะสนุกขึ้นแหละ อืม ก็ว่าตามตรงนะครับ ตามสภาพนะครับ โอ้โห อันนี้ได้ความรู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ว่าเบียร์เนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณตั้งแต่ ยุคอียิปต์ดึกดำบรรพ์นะ มีการเซนคูมีการกล่าวไว้ด้วยนะ ได้ข้อมูลใหม่ เฮ้ยเพื่อนๆให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โจอี้บอกว่าดูซีรีส์ย้อนยุคอนิเมะใหม่ Doctor Stone ซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ สนุกใช่ป่ะ ชอบซีซั่นไหนสุดครับผม แชร์แล้วขอบคุณมากครับ แอดครูบอกว่า Doctor Stone เพลงเปิดปิดภาคนี้ผมเฉยๆรู้สึก drop กว่าทุกภาคกดข้ามเลยอันเห็นด้วยนะนี้ ฟังมาสองอาทิตย์แล้ว ไม่ติดหูจริงๆนะ จริงๆแล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ drop มากแล้วนะ เออซีซั่นสามอ่ะ โอ้โหซีซั่นนี้ยิ่ง drop จืดไปใหญ่เลยนะครับ พระเอกหนุ่มหล่อ Doctor Stone ซีซั่นสี่เห็นออกข่าวอนิเมะใหม่คืออะไรวะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณโจอี้ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะจ๊ะ สร้างยานอวกาศคงนานตั้งสาม part โอ้โห คงอีกนานแน่นอนนะครับ ไม่ได้สร้างกันง่ายๆ ต้องหาวัตถุดิบทั่วทวีปอเมริกาอีกอะ ยาวไป อ่า เปิดตัวเพลงใหม่อนิเมะ Opening สี่ Doctor Stone Season สี่ สนุกใช่ป่ะไอ้โจอี้อนุสิริเป็น เอ ไอ ป่าวะเนี่ยพิมพ์เหมือน เอ ไอ เลยนะมึงอะ ช่วงนี้คอมเมนต์น่ะออกแนว เอ ไอ เยอะมากเลยนะเหมือนแบบ อยู่ดีก็มาคอมเมนต์แบบออกแนว เอ ไอ อะเหมือนไม่ได้คิดเองอะไรเงี้ยเหมือนเป็นบอทอะไรเงี้ยเต็มเลย ทั้งเพจคอเป็นหนังทั้งเพจ คอเป็นเชลซี เพจอคติหนังก็มีนะออกแนวแบบเนี้ย เม้นทีหลังเม้นย้อนหลังนะงงมากเลยอ่ะเขาทำเพื่ออะไรกันนะฮะแต่ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่มาคอมเมนต์นะดีกว่าไม่มีคนเม้นต์แล้วกันวะเออ ยังชิวยังชิวตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับตอนหน้าน่าจะสนุกนะขึ้นฝั่งแล้วโอ้โหตัวละครเยอะมากเลยนะ จากตอนแรกของซีซั่นนี้เราก็ได้เห็นว่าตัวละครแม่งเยอะมากๆแล้วบนเรือเนี่ยตัวเด่นๆเขารวมกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นนี้เลยอ่ะเอามาขึ้นเรือแล้วก็จะไปศึกสุดท้ายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะที่แบบจะต้อง ประดิษฐ์ยานอวกาศนี่ยังปลุก ตัวร้ายขึ้นมาอีกนะเฮียวงะแล้วก็เหล่าพ้องเพื่อนขึ้นมาอีกโอ้โห คือแบบเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะปลุกขึ้นมาเพราะมันเก่งในเรื่องของการต่อสู้เอามา ซ้อมซุ่มซ้อมกันบนเรือก่อนเลยเดี๋ยวจะเจอศัตรูอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเลยกลายเป็นว่า ตัวละครเยอะมากๆเห็นปะล่ะตัวละครตอนที่เพลงปิดตอนจบอะ โอ้โห ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับเดี๋ยวผมแคปให้ดู จำชื่อได้ไม่หมดแล้วถ้าใครจำชื่อได้หมดนี่เก่งเหี้ยๆเลย ตัวละครเยอะมากๆครับ ตอนนี้มีการใส่ปมของไอ้นี่เข้ามาเพิ่มด้วยนะ มัตสึคาเสะไอตัวที่มันขึ้นเรือมาแบบงงๆอะตอนจบอะที่มันมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวบนหน้าผากอะ มีการยัดปมเข้ามาด้วยว่า มันเคยอยู่ในอดีตสมัยนู้นนะเนาะแล้วโดนเล่นงานอะ เจ้านายมันก็ตายด้วย โดนตัดแขนน่าสงสารเหมือนกัน โอ้โหดูดิ ดูตัวละคร Doctor Stone นี่น่าจะเป็น ไฮไลท์แล้วล่ะของซีซั่นสุดท้าย เขาเลยเขาเลยเอาตัวละครที่แบบทุกคนชื่นชอบตั้งแต่แรกมายัดรวมกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะอารมณ์นั้นแหละให้อารมณ์นั้นแหละ แอดครูจำตัวละครได้หมดปะเนี่ย ดูดูดูนี่นี่ โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ <laughs> กี่คนวะเนี่ย แอดครูบอกผมก็คิดว่าเป็น เอ ไอ ใช้คำพิมพ์ใหญ่ด้วยดูมีความทางการ ผมว่า part นี้อาจ drop กว่าทุกซีซั่นเพราะต้องรอ part ในอนาคตใช่อาจจะเป็น part แบบ เรื่อยเปื่อยเนาะ อืมเดี๋ยวลองดูนะนับก่อนแล้วกันนะ มีเมาส์ขึ้นป่ะ cursor มีเมาส์ขึ้นจอให้ดูไหม ตอนนี้ ปรับให้เมาส์ขึ้นยังไงวะผมก็จำไม่ได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รวมเซนคูเป็น ยี่สิบสาม คนน่ะ โอ้โห จะเยอะไปไหนวะเนี่ย เอาให้เมาส์ขึ้น โอ บี เอส เนี่ยทำยังไงวะ เมื่อก่อนมันขึ้นนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นแล้วอะ เวลาผมเอาเมาส์จี้พวกในรูปอะ ผมก็จำไม่ได้ ผมไม่แน่ใจเลยวะไม่มีเมาส์ใช่ไหมแอดคุรุเมื่อก่อนเวลาผมจี้ตัวละครมันจะมีเมาส์ขึ้นนะ เดี๋ยวนี้มันหายไปว่ะผมผมจำไม่ได้ว่ามันต้องปรับตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถาม ChatGPT ก่อนวะ เดี๋ยวจะไปละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองปรับ โอ บี เอส เอาเมาส์ขึ้น ตอนคลิกใน stream ปรับตรงไหนอ่าคลิกขวาที่เป็น dis ตรง display เหรอ แล้วก็ display capture ตรงไหนวะ เลือก property อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ซ่อนเมาส์ capture cursor มันไม่มีแล้วว่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ใช่ป่ะ นี่นี่นี่เจอละ นี่นี่นี่ขึ้นแล้วนะ น่าจะขึ้นแล้วล่ะ อ่า แอดกรุ๊ปบอกว่าอยากรู้ตัวร้ายในโปสเตอร์เป็นใครใช่ไหม มีทั้งสองตัวเลยนะ มีอีกตัวหนึ่งที่ยิ้มยิ้มด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่ Doctor Stone ตั้งแต่ภาคแรกเอาตัวร้ายเป็นพวกหมด ยกเว้นไอ้ลุงภาคที่แล้ว เออ ไอ้ลุงภาคที่แล้วมันตายไปแล้วนี่ ไอ้โล้น เมาส์ขึ้นไหมตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นว่ะ น่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะงั้น เหมือนมันจะไม่มีแล้วนะ สมัยก่อนมันมีนะ ให้เอาเมาส์ขึ้นนะไม่มีแล้วว่ะ เดี๋ยวนี้ เสียดายมากเลย เวลาแบบผมจิ้มตัวละครจิ้มอะไรเงี้ยจะได้รู้ไงว่าผมจิ้มใครอะไรเงี้ย Capture Cursor มันหายไป Display ไม่ขึ้นเนาะเออ เมื่อก่อนมันมีนะ มันมีให้ปรับให้เลือกแบบว่าเวลาเอาเมาส์คลิกอะไรเงี้ย มันหายไปแล้วว่ะ option นี้ของ โอ บี เอส อะ สงสัยมันตัดออกไปอะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันว่ะ คลิกขวาที่เป็น Display Capture ไม่มีซะแล้วเสียดายเสียดาย นี้เลยไม่รู้เลยว่าผมคลิก ผมเอาเมาส์จี้ที่ใครอะไรเงี้ย ก็ว่าอยู่มันหายไปไหนวะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณแอดมินคุรุโซระด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนนะ ไม่งั้นไม่มีใครเลย แล้วก็คุณอะไรเนี่ย อ้าว คุณโจอี้อนุสิริครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีเพื่อนผมมา donate ด้วยนะครับ มาลองดูครับ สนับสนุนเข้ามา สิบเก้า บาท เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ เหงาเลยนะ เหงาเลย ดูอนิเมะเรื่องนี้ อย่างก็อยากดูตอนจบมันจะเป็นยังไงอะไรดูนะครับ ใครเข้ามาดูพร้อมกันได้ ผมฝากกลุ่มไลน์ด้วยเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลัง เผื่อสนใจจะดูพร้อมกันนะ เข้ามาได้นะครับไลน์ ผมจะแจ้งตลอดนะครับว่าดูอะไรวันไหนกี่โมงเนี้ยมีเลื่อนมีอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อมาดูคุยกันสนุกสนุกขำๆครับผม หาเพื่อนคุยด้วยนะครับ เจอกันครับ ฝันดีครับ